ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Next Station กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้ก็จะมาทำ ฟรุตตี้พุดดิ้งไอศครีมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนตามมาม่าตามมาม่ามาเลยนะคะทุกคน เข้าครัวไปกับมาม่าได้เลย ขั้นตอนแรกนะคะแล้วก็มาเตรียมผลไม้กันก่อนนะคะทุกคน หั่นแอปเปิ้ลเลยค่ะ เราก็จะเฉาะเฉาะเป็นแฉกอย่างนี้นะคะทุกคน ผ่าเอาเม็ดออกนะคะทุกคน ทีนี้ก็ปอกเปลือกค่ะ Wow, even better than Mama! เก่งมากเลยจ้ะทุกคน แล้วก็หั่นสตรอเบอรี่กันต่อนะคะทุกคน เราต้องยกมีดขึ้นเลยนะคะเวลาสตรอเบอรี่มา ไม่งั้น เจ๊ก็จะหั่นไม่ได้ค่ะ ใช่ไหมจ๊ะลูกรักโยนสตรอเบอรี่มาให้แม่เลย แม่จะหั่นอย่างเป็นจังหวะเองลูก เห็นไหมคะทุกคน ถ้าเราไม่ยกมีดขึ้นผู้ช่วยก็จะโยนสตรอเบอรี่มาไม่ได้ หั่นไปเรื่อยๆค่ะ เวลาจะหมดแล้วค่ะทุกคน โอ้โหทำด้วยความเร็วโอ้ไม่นะ สตรอเบอรี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เก่งมากเลย Wow, even better than Mama! ต่อมาเราก็จะทำการปอกเปลือกของผลไม้ต่างๆนะคะ นี่คือกีวีค่ะ หน้าตามันอุบาทมากเลยนะคะทุกคน ปอกด้วยความเร็วสูงระวังบาดมือด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องมีผู้ใหญ่ในความดูแลหรือให้ผู้ใหญ่ทำให้นะคะทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ Wow, even better than ต่อไปเราก็จะหั่นกีวีกันแล้วนะคะ วางกีวี วาง วางกีวีลงไปแล้วค่อยหั่นนะคะ วางกีวีลงไปแล้วค่อยหั่นนะคะทุกคน แบบนี้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ หั่นค่ะ ระวังด้วยนะคะ พอดีลูกมาม่าเขาซุกซนหน่อยค่ะชอบโยนของเรามาผิด เราจะหั่นแค่กีวีนะคะ เราไม่หั่นกระป๋องค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน Wow, even better than Mama! ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เทพุดดิ้งลงไปค่ะ เทพุดดิ้งลงไปค่ะ เทลงไปแบบนี้เลยค่ะ Wow! Even better than Mama! ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็ มาตกแต่งจานกันค่ะ อันนี้คือไอศครีมนะคะ อันนี้คือผลไม้ อันนี้คือพุดดิ้ง แล้วก็ส้มไว้ตรงนี้นะคะ กีวีเอาไว้ข้างๆค่ะ สวยดี โอ๊ยทำไมวางไม่ได้สักที แล้วก็สตรอเบอรี่ที่เราหั่นไว้ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ซันเดย์พุดดิ้งไอศครีมแล้วค่ะ Wow! Even better than Mama! เก่งมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นมาม่าขอชิมเองเลยนะคะทุกคน โอ้น่ากินมากเลย อ้ำอ้ำอ้ำอร่อยมากค่ะ
ขอ inner หน่อยครับมาม่า
อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆด้วยนะคะทุกคน มาม่าไม่นะ อร่อยมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กระดิ่งให้มาม่าด้วยนะคะ วู้ฮู้กดเลย กดให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์เลยนะ
สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย